สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนผม REZiD นะ และนี่ก็คือ State of Decay ใน part ที่ สาม นะครับ ช่วงนี้ผมงานยุ่งมากๆนะครับ ไม่ค่อยได้มีเวลาเข้ามาเล่นเลย นี่ก็เพิ่งมีโอกาสนะครับ ที่จะได้เข้ามาเล่น ก็ฝีมือก็อาจจะตกๆหน่อยนะ ซึ่งปกติก็ไม่มีอยู่แล้ว โอเค ไปครับลุยกัน เมื่อกี้นี้มี quest เข้ามา เป็นกลุ่มของหมอนะ เหมือนเขาจะเป็นหมอ เขาบอกว่าให้ไปหาเขานะ เอ่อ อยู่ไหนวะ โอ้ยนู่นเลย แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ คือใน part ที่แล้วครับ ผมเคลียร์เพจ hard ไปแล้ว แล้วก็เคลียร์บ้านไปแล้ว เตรียมจะย้ายแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มไหนที่เราจะชวนเข้ามาใน ตี้เราได้เลยนะครับ ก็ที่จริงก็ชวนได้แล้ว แต่ว่าต้องเสียเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนี้ตังค์ผมยังไม่พอ เดี๋ยวรอทำ quest แล้วเดี๋ยวค่อยชวนนะครับ แต่ว่า part ที่แล้ว quest ป้าที่ผมทำไม่ได้ ตอนนี้กลับมาอีกรอบละ เดี๋ยวลองดูซิว่ารอบนี้ย้ายบ้านหรือยัง ถ้าเป็นบ้านเดิมเซ็งเลยเนี่ย ดูซิย้ายบ้านยัง ย้ายไม่ย้ายอยู่บ้านเดิม ปัดโถเอ้ยไม่ไปโว้ย <laughs> โอเคครับ งั้นเราไปหากลุ่มหมอกัน เมื่อกี้มีกลุ่มหมอส่งข้อความมานะครับ บอกเขาบอกว่าอยากจะให้เราช่วยหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาต้องการอะไร ผมลง mod มาเพิ่มนะครับ เป็น mod ที่ทำให้กลางวันเนี่ยนานขึ้นนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้เล่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะประหยัดเวลาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะประหยัดได้ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ mod นะครับ เพื่อทำให้กลางวันเนี่ยนานขึ้น ผมจะได้ทำอะไรสะดวกขึ้นนะครับ พอมาถึงนะครับ ผมก็เข้ามาคุยกับโจเซฟีน่านะครับ เธอขอบคุณเรานะครับ ที่เราเนี่ยตอบรับคำเรียกของเธอ แล้วก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเก่าแห่งหนึ่งมาก่อน และเธอก็อยากจะกลับไปทำงานนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะได้ช่วยเหลือชีวิตคนนะครับ ในระหว่างที่เรากำลังคุยคุยกันอยู่เนี่ยครับ อยู่ดีๆก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับ บุก เข้ามาพร้อมกับอาวุธครบมือ มีคนมาบุกเหรอเฮ้ย เฮ้ยมีคนมาบุก What นี่มัน quest อะไรเนี่ย เดี๋ยว ผมอ้อมผมอ้อมผมอ้อมผมตลบว่ะผมตลบหลัง อะไร เฮ้ยตายสักที อืม อย่ากัด ให้กูจับ โอ้ย อืม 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 อ้าวหนุ่มล้มแล้วเหรอ เออยิงกันเองสวย เอ้ยซอมบี้ตามโอ้โห ไอ้ซอมบี้บ้าเอ้ยไม่ยอมตีบอทตีแต่กู เวรชีพหายเลย กูย่างสดไอ้เวน เอ้ย โอ้โหแม่งเอ้ยซอมบี้แม่งขัดไม่หยุดเลย เอ้ยน่ารำคาญว่ะ เออ เอ้ยโอ้โห เออนั่นแหละวุ่นวายจังวะ โอ้ย เออ โอ้โหชุลมุนมากครับซอมบี้เยอะสัตว์เลย มานี่ อืม อืม โอ้โห ไม่หมดสักทีฆ่ายังไงก็ไม่หมด เข้ามา เข้ามาสิวะ อืม What อะไรวะ โอ้ยแม่งเอ้ย โอเคครับ ผมกลับมาคุยกับโจเซฟีน่าอีกทีหนึ่งก่อนที่ผมจะกลับบ้านไปรักษาตัว เธอบอกว่าเหมือนกับว่าไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะครับ ที่ได้ยินเสียงในวิทยุ เธอก็ขอบคุณเราที่ช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ให้กระสอบยามาเป็นการตอบแทน แต่ผมเพิ่งรู้ตัวนะครับ ว่าผมไม่ได้หยิบกระสอบยามาด้วยนะ เพราะว่าผมมัวแต่โฟกัสว่าตัวละครเราติดเชื้อนะครับ ต้องรีบกลับบ้านไปรักษาจนลืมดูว่าเธอให้กระสอบยามานะครับ แล้วมันวางไว้กับพื้นไว้ผมไม่ได้หยิบมา <laughs> แล้วคือผมมารู้ตัวตอนที่อัดเสร็จแล้วครับ เพราะงั้นก็คงจะเสียแล้วกระสอบนี้นะครับ กลับไปเอาไม่ได้ โคตรเซ็ง Feral เออดิ กูไม่มีเวลามาเล่นกับมึงหรอก เออ Feral จะดึงผมลงจากรถนะครับ ถ้าเราโดนมันดึงเราจะเจ็บตัว เราเราชิงลงเองดีกว่า อ่า คาบยามา หนึ่งกลุ่ม โอเคหาย รอด ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่แล้ว พันแปด โอเค ตอนนี้ผมมีเงินพอที่จะเพิ่มคนเข้ามาในบ้านแล้วก็ย้ายบ้านแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะเดี๋ยวเราจะทำการย้ายบ้านกันเลยแล้วกันนะ เพราะว่าทุกอย่างก็พร้อมหมดแล้ว เดี๋ยวผมเตรียมตัวก่อน เดี๋ยวไปดูกลุ่มที่ร้านปืนนะครับ ว่าเขามีใครที่มีความสามารถน่าสนใจบ้าง เราต้องการคนที่อาชีพไม่ซ้ำกับตัวละครที่เรามีในบ้านนะครับ เราจะได้ทำอะไรได้เยอะขึ้น โอเค มาดูซิ คนบ้านนี้เป็นยังไงบ้าง Utility Music
Hey, buddy. I almost missed you.
Cuisine แล้วคือเวลเกือบเต็มด้วยเหรอ Cuisine เป็น Cooking นะครับ นักทำอาหาร ที่ที่เราจะย้ายไปผมจำไม่ได้นะว่ามีห้องครัวไหม แต่ถ้าจำไม่ผิดสถานีตำรวจเหมือนจะไม่มีห้องครัวนะครับ คือถ้ามีห้องครัวเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ skill เธอได้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แต่ว่าที่ว่าที่เราจะย้ายไปเนี่ยไม่มีเหมือนจะไม่มีห้องครัวนะ เพราะฉะนั้นผมจะลองไปดูกลุ่มอื่นก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ อุ้ยมองไม่เห็น โอ้โห เหลือเชื่อ จริงๆ
Well, that's the last of those.
ไม่เป็นไรใกล้แค่นี้
Good to see you alive.
อืม ว่าไงหนุ่มๆ people skill
Hey, how's it going?
mechanic เกือบเต็ม
Good to see you.
self promotion ไม่มีเลยฮะ ไม่มี skill ที่อยากได้เลย โอเค มีที่ไหนอีกบ้าง มีที่ตรงนี้นะครับ ไปดู อ๋อ บ้านนี้ จัดการให้หน่อยเพื่อน
Hey, pal, what's up?
เออ What's up bro <laughs> เป็น setting
Good to see you.
เป็น garden เอ้ย garden น่าสนใจ เพราะผมคิดว่าจะทำอยู่แล้ว garden น่ะ มาเลยนม เองต้องมาแล้วล่ะ Recruit to your community
We'd let you join our group, you know, if you want to switch teams.
จริงๆแล้วก่อนที่จะรับใครเข้ากลุ่มครับ จริงๆควรดูก่อนนะว่าในกลุ่มเขาอะมีแบบ อะไรให้เรา trade บ้าง เราจะได้ไม่ไม่เสียโอกาสครับเผื่อเขามีของดีให้เรา trade แต่ก็ไม่เป็นไรละผมไม่นี่ไปละ เดี๋ยวแวะไปทำ quest ก่อนแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวค่อยขี่รถไปย้ายบ้านกันครับ ไป quest Warlord มาใหม่ พวก quest ของ Warlord ผมจะไม่ค่อยทำนะครับ ส่วนใหญ่ quest ของ Warlord เนี่ยจะเป็นสู้กับคน อ๋ออ๋อ วะ <laughs>
Screamer nearby.
โอเค ให้บ้านนี้เขาจัดการไปแล้วกัน เราไปแล้วครับ <laughs> เอาของมาให้แล้วเพื่อน ถือว่าช่วยกันแล้วแล้วกัน เองช่วยตูหน่อยนะ จัดการซอมบี้ให้ด้วย สองดงเอง ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ตัว คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็เราก็มีสิ่งต้องการครบละ เดี๋ยวเราไปย้ายบ้านกัน โอเคครับ ถึงละ ผมพอจะจำทางได้อยู่นะ เพราะว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่ผมแบบว่า เล่นกี่ทีกี่ทีก็ต้องมาแบบนั้น เตรียมขนมไว้กินได้เลยครับ stamina เราน้อย โอ้ย
Almost out of that.
โอ้ย สามตัวเลยเหรอ โอ้ย เผาซะดีไหมวะ โอ้ยเนาะ hitbox เกมนี้มันประหลาดมากเลยครับ เมื่อกี้ติดขอบโต๊ะก็ตีไม่โดน เนี่ยตีไม่โดน โอ้ยเนาะ ล้มดิ ล้มก็โดนดิ เนี่ยล้มก็โดนอย่างเงี้ย โอ้โอเค เอ้าใช้ห้าคนเหรอ เดี๋ยวสิบ้านนี้ เอ้าใช้ห้าคนว่ะ โอ้โหทางนั้นไม่พอ ปัดโถเอ้ยนึกว่าพอแล้ว ผมลืมว่ะ มันใช้ห้าคนเฉยเลย
Always glad to see you.
ดูดิ คนนี้อะไร นักเคมี เฮ้ย เพลงดับสักทีขอร้อง <laughs> การ์เด้น การ์เด้นมีแล้ว เพิ่งเอาเข้ามา เมดิซีน ที่ไม่มีก็คือ
So nice to see you.
เคมี โอเค ไป
What's going on, hun? You're better than those guys.
ไป โอเค คนผมครบแล้วตอนนี้ อันนี้รอบนี้ได้ได้ละ ผมไม่รู้นะ ผมไปเลยแล้วกัน ผมรีบ <laughs> ผมไม่รู้ละ ไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปหารู้แถวนู้นเอาครับ แถวนี้ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องมาเคลียร์พวกซอมบี้ เคลียร์พวก infest พวกบ้านติดเชื้อทั้งหลายนะครับ ยังไงก็ต้องมาเคลียร์อยู่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมา loot อีกรอบหนึ่งแล้วกัน
But this could make a nice base.
โอเค ได้สักทีบ้านนี้ โอเค อ่า ที่นี่เหมือนเตียงจะไม่พอ แล้วก็ไม่มีพยาบาลมาหนึ่ง ที่ซ่อมมาหนึ่ง แล้วก็เตียงเพิ่ม
A lot of stuff.
โอเค ตอนนี้มีคนเฝ้าบ้านแล้วครับ เราเอาปืนไปใส่ให้เขาก่อน บ้านนี้มี เขาเรียกว่าเป็นจุดที่เอาไว้ยิงซอมบี้ที่เดินผ่านไปผ่านมามาให้พร้อมนะครับ ข้อดีคือตรงนี้แหละ อืม เมื่อกี้กลุ่มหมอติดต่อมานะครับ บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะย้ายไปที่คลินิกสักที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าซอมบี้เนี่ยมันเยอะมากเลย เขาอยากจะให้เราเนี่ยไปช่วยนะครับ อืม พอย้ายไปตรงนี้ มันก็ได้แหละ ที่ไม่ได้เลยก็คือโรงหมอมันไกลเกินอ่ะบ้านหมออ่ะ แล้วคือรถผมก็จะพังไงปัญหาน่ะ เราจะไปช่วยหมอนะครับ แล้วก็ขอให้ผมอย่าชนอะไร ไม่งั้นพังแน่รถอ่ะ ไม่รอด โอ้โหซอมบี้บุกบ้านอีก โอ้ยต้องกลับเวเดย กูเพิ่งมาต้องกลับอีกแก โอ้โห ยิ่งยิ่งขี่รถควันยิ่งเยอะ ไม่ดีแล้ววะผมว่าเราผมว่าผมจะไม่ขี่รถคันนั้นละ จนกว่าจะหาที่ซ่อมได้นะครับ ไม่ควรขี่แล้วอะรถมันอันตรายจัดละมันจะพังเต็มทีแล้ว ผมไม่เคยอยู่ในรถแล้วรถระเบิดนะครับผมไม่รู้ว่าตัวละครมันจะตายหรือเปล่า แต่ผมก็คิดว่าน่าจะ ไม่น่าเหลือนะ ข้างหน้าให้พลปืนเขายิงไปแล้วกันผมไปข้างหลัง ไปดูข้างหลังนี่ไงมาละ
I can't keep going.
เออโอ้โห มีคนช่วยยิง ปืนป้องกันซอมบี้นี่คือแบบชีวิตดีขึ้นเยอะเลย อืม ตอนนี้บ้านเราประสบปัญหาอาหารขาดแคลนนะครับผมก็เลยคิดว่าจะ เอาเอาโพส material ออกนะครับแล้วก็จะไปหาเอาโพสอาหารมาเพิ่มให้มันบวกเพิ่มอีกสองเป็นลบสี่ต่อวันมันจะ ดีกว่าแต่ก่อนหน้านั้นต้องเคลียร์ Juggernaut ที่อยู่ข้างๆเดี๋ยวผมจะล่อ Juggernaut มาหน้าบ้านแล้วก็จะให้เพื่อนๆเรายิง โอ้ยเพื่อนยิงอยู่นี่หว่า ยิงมันเพื่อนยิงมันเอาให้เซ เฮ้ยล้มแล้วเสร็จกูแทงฟรีสปอร์ตไอ้น้อง <laughs> แล้วก็มี feral นั่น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  มานี่มานี่มานี่มาใกล้ๆ
I'm on my last legs here.
เออนัดหนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่ง นัดหนึ่งนัดหนึ่งเร็ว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  เออ <laughs> มือสะอาดว่ะมือไม่เปื้อนเลือดว่ะโอ้โห มีคนยิงให้โคตรแจ๋ว
Doesn't look like much here. One more outpost is fully operational. That said, a little more effort here could really
โอเค ตอนนี้อาหารน่าจะพอแล้วนะครับ อืมลบสามต่อวันพอแล้วล่ะตอนนี้ โอเคตอนนี้ผม ที่ผมยึดเอาโพสอาหารตรงหน้าบ้านนะครับอันนั้นผมผมยึดไว้เพื่อฉุกเฉินเฉยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้อาหารเราเหลือน้อยนะ ไม่งั้นตัวละครในบ้านเรามันจะเครียดนะครับแค่นี้ก็เครียดพอแล้ว ถ้าเครียดมากๆตัวละครเรามันจะหนีออกจากบ้านนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมาหน่อย ก็ยังมีตัวละครเครียดอยู่นะ ผมก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมว่าผมจะบังคับตัวละครนั้นแหละ เพื่อที่จะไปตี Plague Heart หรือว่าไปฟาร์มของนะครับ อย่างน้อยต้องพาเขาออกไปข้างนอกหน่อย เพื่อให้ตัวละครมันหายเครียด ไป บักสุรัตไปกันเพื่อน ไม่ต้องเครียดปะโท ผมว่าผมจะไป ตี Plague Heart เลยแถวนี้สักอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มตอนว่างๆอีกทีหนึ่งนะครับ quest บ้านเลยอะแต่เราไม่ไปนะผมจะไปตี Plague Heart อ่า บ้าเอ๋ยไม่อยากเอารถคันไหนไปสักคันเลยอะพูดจริง คือแบบจะพังทั้งนั้นเลย เอาคันใหญ่ไปก็ได้ ไปไหนๆก็เครียดละเดี๋ยวพาตี Plague Heart เดี๋ยวก็หายพ่อหนุ่ม อยู่ไหนเอ่ย Plague Heart
Looks like another plague heart over there.
บ้านนู้นปะ นั่นไง ฟาร์มเฮ้ อาจจะได้ตีฟรีนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ารูปร่างของบ้านฟาร์มที่อันนี้เป็นยังไงถ้าเกิดว่าเป็นฟาร์มแบบที่ที่ตีฟรีเดี๋ยวผมต้องกลับไปเปลี่ยนรถนะครับรถคันนี้มัน สูงไปหน่อยผมไม่ค่อยถนัด ไปดูก่อน โอ๊ย เป็นฟาร์มแบบที่ผมไอ้นี่หรือเปล่าวะ โอ้ยใช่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 โอเคผมกลับไปเปลี่ยนรถ เดี๋ยวมาใหม่ มา หนึ่งสอง สาม สี่โอเค อ่า เดี๋ยว โหซอมบี้สองสองฝูงเลยเหรอ ผมต้องขึ้นรถให้ได้อะ แต่ถ้าผมขึ้นรถตอนนี้พังแน่ ไม่ใช่แฮะ
Okay.
ไม่ฟรีว่ะผมดูผิดโอเคตามนั้นเดี๋ยวต้องเอารถมาจอดบังตรงนี้แล้วก็ตี
Counter.
ฝั่งนู้น อ่าฮะ แต่ก่อนหน้านั้นอะ น่าจะพ้นละ <laughs> เองมันแค่ซอมบี้สมองตาย ตูก็วิ่งหลบมาโง่ๆเนี่ยแหละโอ้โหสามดงเลยฮะตรงนี้เยอะมาก เอ้าเอ็งเห็นได้ไง เฮ้ยโอเคไม่เห็น เอาเห็นเฉยอะไรของเองวะ อย่าร้องโอ้โห
Gotta make sure it's dead.
ยับกูวิ่งอีกแล้ว โอเคตอนนี้น่าจะได้ขึ้นรถ เดี๋ยวขี่รถไปอ้อมมาก่อนรอบหนึ่ง เดี๋ยวให้วนกลับมาอีกทีหนึ่ง เยอะเกินไปครับอันตราย เดี๋ยวสิได้ยัง เฮ้ยโรเตอร์ว่ะ ไม่ใช่รถนี่ว่ะมองผิด งาทิ้งหมดไปปรับโอเค เท่านี้ก็จบกัน เฮ้ยขึ้นไปสิเอ้า เอ้ามันขึ้นได้เอาปกติอะอะไรวะ มาสิวะ ไม่ไม่ได้จริงๆว่ะ เพ เออะไรนะไฟเล่า ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยผมตีโอ้โหผมยิงจนแบบกระสุนหมดเลยอะ เฮ้ย จบละกูจบละโอ้ยยังยัง reload ให้เสร็จ reload ให้เสร็จ reload ให้เสร็จโอเคสวย มา
Now go for the head!
โอ้โหผมยิงนานจัดเลย เสียเวลา เอาแล้วตอนแรกกะว่าจะน่าเบื่อระทึกซะแล้วมานี่ เข้า ตีตีต่อ เฮ้ยเอากัดได้เฉยเลย เวนเอ้ยซอมบี้เวน
Do too much time with the damn Zombies would make me sick. It's damaged. Gotta keep at it.
โอ้ย ไม่ได้จริงๆเหรอ โอเคไม่ได้ ผมน่าจะ
I have to rest.
วางผิดจุดว่ะ ผิดทิศ มันก็เลยไม่ได้ จริงๆมันควรจะได้ตรงนั้นอะ เมื่อไหร่ควันจะจาง โอเคควันจางละ ไปละ ผมไป ลุย let's go ออกจากตรงนี้ ปาระเบิดไฟทิ้งเอาไว้ ถ้าผมปาเลยเนี่ย มันอาจจะวิ่งใส่ผมนะครับ ผมอาจจะแตก เพราะงั้นเราก็ วิ่งอ้อม วิ่งอ้อมเรื่อยๆ เอ้ย ไม่ได้จะตีมัน เออ โอ้ย เออ
That thing hard as history. That should mean a lot. All right.
เอาละ เสร็จ เสร็จกูละ
Place
ฮัลโหล แตก แตกหมด โอ้ย ทุลักทุเลจัด แต่ก็ ผ่านมาได้ครับ ตีเสร็จแล้วครับ อย่างน้อยผมก็เคลียร์ได้ อุ้ย อันนี้แล้วว่ะ อื ม
Better not have to run carrying all this.
อ่า เดี๋ยวเอาของไปเก็บบนหลังรถก่อน ผมจอดผิด ผมน่าจะจอดผิดมุมครับ เนี่ยประมาณเนี้ย น่าจะได้ เนี่ยครับเข้าได้ เนี่ยครับออกได้ เนี่ยต้องจอดประมาณเนี้ยครับ จะเข้าได้ออกได้ แต่เมื่อกี้ผมจอดผิด ผมเข้าได้แต่ออกไม่ได้ มันปีนไม่ มันปีนไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ ผิดแผนนิดหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าสำเร็จภารกิจ ไป เรากลับบ้าน บ้านอยู่ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ มาครับ ก่อนจบคลิป เดี๋ยวผมล่อจักรน็อตมายิงสักตัวหนึ่ง สกีด เห็นแล้ว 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 มาแล้ว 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 มาพี่อ้วน เดินถึงบ้านเปล่า โดนพวกเพื่อนผมยิงก่อน มานี่ สายตาไม่ดี มา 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 มา
Careful, freak over there.
I gotta steer clear of these plants
เฮ้ยปิวหนึ่ง
now.
อู้อู้อู้ อู้อืมหลังหัวโยก อืมหัวโยกอืมอืมเออเออ โยกไม่หยุด พี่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 อ้วนอ้าว
The big one.
โอ้จะจับทิมซะหน่อยอืม งานดีแม่สาวน้อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่หายไปหลายวันคือปกติผมกะว่าจะลงคลิป เอ่อประมาณสองวันต่อคลิปหนึ่งนะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาในงานผมยุ่งมากนะครับยุ่ง แบบยุ่งเลยนะครับไม่มีเวลาที่จะเล่นเลยต่อให้มีเวลาเล่นก็ไม่มีเวลาที่จะตัดคลิปอยู่ดีนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าจะรอให้พร้อมก่อนจริงๆแล้วค่อยเล่นนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็ว่างสักทีนะครับก็เลยได้มีโอกาสมาเล่นให้ทุกคนดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน